คลิปนี้จะเป็นคลิปบันทึกการเดินทางจากอำเภอศรีสำโรงสุโขทัยไป อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย แล้วก็ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ออกเดินทางจากศรีสำโรงเวลาตี 3:30นะครับ ก็มาแวะที่นครไทยที่อนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อันนี้จะเป็นต้นจำปาขาวที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นคนปลูกนะครับ เมื่อ 800 ปีที่แล้ว อันนี้จะเป็นบ่อเกลือพันปีนะครับ ในเขต นครไทย แล้วก็ ชาวบ้านก็จะนำน้ำเกลือมาทำเป็นเกลือสินเธาว์แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเดินทางไปต่อนะครับ อันนี้เราเข้าที่อำเภอเขตอำเภอด่านซ้าย แล้วก็เจอวัดระหว่างทางก็จะแวะไหว้พระทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นวัดห้วยลาดนะครับ ในเขตอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ คลิปนี้เราเป็นสายแว้น นะครับ จะลองขับรถประมาณ 300 กว่าโลไปกลับก็ มันจะไปทางภูทับเบิกด้วยเนาะ ก็น่าจะประมาณตกราวๆ 800 กว่าโลได้นะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ เราจะใช้เส้นทางระหว่างอำเภอภูเรือจังหวัดเลยไปยังอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วนะครับ มาเดินเล่นริมแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงเย็น อากาศดีมากระหว่างรอไปเดินที่ถนนคนเดินนะครับ อันนี้ลองสัมผัส แม่น้ำโขงนะครับ น้ำเย็นมาก ก็มาเดินเล่นนะครับ รอไปเดินเล่นถนนคนเดิน นี้เราก็มาเดินเล่นถนนคนเดินกันนะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด อันนี้จะมีกุ้งเสียบแล้วก็ปูเสียบนะครับ มาถนนคนเดินเชียงคานก็ต้องซื้อแล้วก็ถ่ายรูปประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดินเล่นหาของกิน อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ซื้อ ของกินไปกินที่พักนะครับ อันนี้จะเป็นผีตาโขนนะ ก็ซื้อยำไปกินที่ห้องพักนะครับ
จังหวัด นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ
เต็มเลย
ก็จะเห็นทะเลหมอก
ฝั่งเป็นฝั่งลาวนะครับ
ริมแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็คือฝั่งลาวนั่นแหละครับ
เช้านี้อากาศดีมาก
อากาศดีมากๆเลยครับ
อากาศดี
ฟินเวอร์
ยอด
อันนี้ก็น่าแปลกแล้วครับ ก็สวยด้วย มันจะมีเหมือนทะเลหมอกนะครับ อยู่กลางแม่น้ำโขงแบบนี้เห็นไหม ถ้าดูด้วยตาเปล่าอ่ะ คือสวยมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก่งคุดคู้นะครับ ทะเลหมอก หมอกหนามาก จริงๆอ่ะ ด้านนู้นนะฮะ ตรงเนี้ย มันจะมีภูเขา แต่อันเนี้ยคือมองไม่เห็นภูเขาเลย เพราะว่าหมอกเยอะมาก บรรยากาศแบบฟินสุดๆเลยครับ ดีมาก ดี จากนั้นครับเราก็เดินทางจะไปสกายวอล์กเชียงคาน แต่บังเอิญมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตรวจโควิดอะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างก็เลยไม่รอละ อันนี้ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ มาถึงที่ภูทับเบิกนะครับ ตอน 4 โมงเย็นของวันนั้น ก็ไปเสี่ยงหาที่พักนะครับ แล้วก็ได้ที่พัก เราก็เนี่ยฮะ กินหมูกระทะเลย หมูกระทะร้อนๆกับอากาศเย็นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าของวันที่ 3 นะครับ เราก็มาเดินดูทะเลหมอก แต่ว่าบังเอิญวันนี้มันไม่มีทะเลหมอกให้เห็นนะครับ แต่อากาศก็เย็นเนาะ ตอนเช้าตื่นมาจริงๆแล้วอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเอง อันนี้พอดีผมขึ้นมาที่จุดวัดอุณหภูมิตรงนี้มันก็ 18 องศาแล้วนะครับ เรายืนดูจากตรงนี้จะเห็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย อันนี้มื้อเช้าเราก็จัดข้าวต้มหมูนะครับ 50 บาทเอง อร่อยมากเลยครับ ก็อากาศเย็นๆก็ต้องกินของร้อนๆ แล้วก็จะมีพวกขนมปังปิ้ง พวกอะไรนะ พวกมัน พวกข้าวโพดต้มไข่นึ่งอะไรเงี้ยครับ ตอนเช้าก็หาของกินได้เลย เสร็จแล้วเราก็มาที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก็มาไหว้พระทำบุญอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ สำหรับวัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดนี้ก็ผมก็มา 15 ครั้งแล้ว ก็ก่อนที่จะมาครั้งแรกตอนนั้นจะเล่าให้ฟังนะครับ เคยฝันว่าเห็นพญานาค แล้วก็พญานาคน่ะอยู่ที่ศาลศาลหนึ่ง แล้วก็บริเวณรอบศาลเนี่ยจะมีต้นไม้น่าจะเป็นพวกต้นป่าสักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วพอจากนั้นประมาณ 7 วันผมก็มีโอกาสที่ได้มาเที่ยวที่ภูทับเบิกเป็นครั้งแรก แล้วก็มาที่วัดป่าภูทับเบิกแห่งเนี้ย แล้วบังเอิญไปเดินเล่นบริเวณตรงช้างเมื่อกี้ครับ แล้วมันจะมีศาลอยู่ตรงหลังช้างเมื่อก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้คือเขารื้อถอนไปละ เพราะว่ากำลังจะทำสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ ทีนี้ก็คือว่าพอมาเห็น ปรากฏว่าเหมือนในฝันเลย เหมือนในฝันคือตกใจมาก ด้วยความศรัทธานะครับ ก็เลยตั้งใจไว้ว่า จะมาทุกปีครับ ก็ เป็นที่ที่น่าแปลกเนาะ ก็จริงๆแล้วมันก็ ผ่านมา 5 ปีแล้วผมก็มาทุกปีเลย มาปีละ2ครั้ง 3 ครั้ง ก็คือมาอยู่อย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามันมีเหตุบังเอิญทำให้เราแบบ ได้มา จากนั้นครับพอประมาณช่วงเวลา 11 นาฬิกาผมก็ เริ่ม เดินทางกลับ อันนี้ก็จะเป็น ระหว่างการเดินทางลงจากภูทับเบิกนะครับ ก็จะมี ดอกบัวตอง อันนี้เราก็มาถึงที่เขาค้อแล้วนะครับ ก็จะมีพวกของฝากอะโวคาโด พวกลูกพลับอะไรเงี้ย อันนี้ก็ อยู่ที่เขาค้อเนาะ มองไปจากตรงนี้ก็จะเห็นเป็น พระเจ้า5พระองค์ตรงวัดผาซ่อนแก้วนะครับ
Burn, I'm getting out. Yeah. Baby, you make me lose my mind. Maybe you wanna stay the night. Time goes fast, I don't care. I've known you long enough. When we go, we lose track of time.
ความสุขของการเดินทาง
Stay
อยู่ที่ระหว่างทาง ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางเสมอไป
I know
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
to me, babe, far from me, babe.
สวัสดีครับ
Never have I felt this way. I hope you feel the same.